วิภามาแล้ว วิภาที่หมายถึงพายุเข้า ฝนตกดีเป็นตาหน่าย สิทำการรอช้าอยู่ใย สิพาต้มเส้นข้าวเปียกกินสดฮ้อนๆ กระดูกหมู ซี่โครงหมูเอามาล้างน้ำให้สะอาดเด้อ จนน้ำเพิ่นใสพุ้นละจ้ะ แล้วก็ค้างหม้อค้างน้ำขึ้นบัดนี้ แล้วก็ใส่ฮากผักชี กระเทียม ผงซุปฟ้าไทยห่อสีเขียวๆนั่น แล้วก็น้ำตาล เกลือ ใบเตยนำมัดหนึ่ง ส่ำนี้ละจ้ะ แล้วก็ใส่พวกกระดูกหมู ซี่โครงหมูเฮาลงไป บ่ต้องเฮ็ดหยังเลาบัดนี้ ต้มตุ๋นเลาไป มีฟองก็ซ้อนออก ระหว่างที่เฮาตุ๋นอยู่ เฮาก็มาซอยต้นหอม ซอยอันหมูยอก้อนเลียด เลียดนี่เอื้อยใส่เลียดไก่เด้อ ก็เอามาล้างแล้วก็ตัดเป็นตอนพอดีพอดีจ้ะ แล้วก็เอาหมูยอกับก้อนเลียดเฮานี่มาลวกไว้จ้ะ รอบนี้เอื้อยสิบ่ต้มใส่กัน คือซุเทื่อสิต้มเป็นน้ำซุป แล้วยามสิกินก็จั่งเอาไปต้มเส้นเอานะ ต้มแบบหม้อต่อหม้อมันได้กินแบบใหม่ๆ แล้วก็ฮ้อนๆ เส้นก็นุ่มหนึบหนับ บ่เปื่อยบ่เละนั่นแหม ก็คือแซ่บกว่า เอาน้ำซุปใส่แล้วก็ต้มไปจนว่าเส้นสุก ก็จั่งใส่อันหมูยอกับก้อนเลียด ใส่คะน้านำเด้ อันนี้ก็แล้วแต่มักเด้อ ต้นหอมอย่าลืม แล้วก็เทจวกลงไปโลดแล้วๆ ต้มข้าวเปียกเอื้อยสิมักใส่กระเทียมเจียวจ้ะ ไผมักหอมเจียวก็ได้เช่นกัน ใส่พริกผัดลงไป โคเลโคเล ปื๊ด ตืมไข่ ตืมหมูยอ ตืมต้นหอมอีกจักหน่อย เรียบร้อย พร้อมสวบไปสวบกัน
เหนียวๆข้นๆแบบนี้ละมันแซ่บ ไผบ่มักเหนียวๆแบบนี้ก็เอาเส้นไปล้างก่อนเด้อ จั่งต้ม มันจั่งสิบ่เหนียว ไข่ต้มยางบักตูมซีกหนึ่ง หมูยอ ซี่โครง กระดูกหมู เอาไว้แหน เป่าก่อน
นัวคัก แซ่บคัก แซ่บหลาย ถืกใจหลาย เวรี่กู๊ด